ตูนาทิปัจจัยคือปัจจัยกี่ตัวครับตูนาทิปัจจัย สามตัวมีตูนะเป็นต้นแต่ที่ใช้จริงๆคือตวาปัจจัยนะครับเป็นได้ห้าวาจกเหมือนกันแต่ที่พบมีเพียงสองวาจกเท่านั้น คือ กัดและเหตุกัดอย่าไปแต่งเนี่ยนะครับตวาปัจจัยเป็นเหตุกรรมเป็นกรรมเป็นภาวะ ไม่มีครับมีแค่ สองวาจกกัดกับเหตุกัดเท่านั้น กรรมและภาวะเหตุกรรมไม่มีที่ใช้กัดลงปัจจัยประจำหมวดธาตุเสียก่อนแล้วจึงลงตัวนาทิปัจจัยก็ได้หรือจะไม่ลงปัจจัยประจำหมวดธาตุลงตาตัวนาทิปัจจัยทีเดียวเลยก็ได้นะครับ มีหลายอย่าง แล้วแต่ว่าหมวดธาตุไหนก็บังคับ อะไรเนี่ย พอสี่ครับสี่สี่ผมเห็นเป็นยอยักษ์ สี่เหตุกตุ ต้องลงเหตุปัจจัยคือเนนยะนาเปนยะเสียก่อน จึงลงตัวนาทิปัจจัยได้ไหม เนี่ยจะเห็นได้ว่ากริยากิจนั้นหลากหลายมากเลยบางทีได้ลงนยะไม่ลงเนนาเปบางทีลงนาเปไม่ลงนาปยะบางทีลงครบหมดเลย เนี่ยก็ดูแล้วกันนะเนี่ยนะครับ เอ่อห้าตัวนาทิปัจจัยนี้เป็นปัจจัยที่เนื่องด้วยตะจึงมีอำนาจการลบการแปลงเหมือนตะปัจจัยที่เรียนมาแล้วสักครู่นะ ลงหลังธาตุตัวเดียวมีอาไม่สุดให้ลบ อา ให้ลบ อา แล้วก็ลงตัวนาทิปัจจัยเช่นทัตตวา ยัตตวาทัตตวา ยังตาปัจจัยเขาให้ลงอีใช่ไหมเอา อา เอา อา เป็นอีใช่ไหมนี่ไม่ต้องแล้วครับ ให้ซ้อนลบแล้วก็มาซ้อนเลยทัตตวายัตตวาทัตตวาเนี่ยนะ นี่ก็ดูไปก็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 นิดเดียว ก็ได้แล้วปิตวาดื่มแล้วปาธาตุใช่ไหมเนี่ย ครับ ลงหลังธาตุตัวเดียวมี อี อี เป็นที่สุดให้แปลง อี อี เป็น A แล้วแปลง A เป็นอายะอีกคนหนึ่งโอ้ เห็นไหมสยิตวา เห็นไหมสยิตวาสีเอา E เป็น A เป็นยะแล้วก็ลง E อาคมเพราะอะไรทำไมถึงต้องลง E อาคม ทำไมถึงต้องลง หืม เพราะเขาทำธาตุตัวเดียวให้กลายเป็นธาตุสองตัวไม่ลบไม่แปลงให้ลง E อาคม ใช่ไหม จากสีเป็นสยะเนี่ยกลายเป็นกี่ตัวแล้ว สองแล้วฮะเนี่ยคายิตวามาจากคีธาตุแต่ตัวนี้ R เพิ่มขึ้นมาหน่อยเข้าใจว่าที่เป็น R นั้นน่าจะลง ปัจจัยประจำหมวดธาตุมาก่อนอาจจะเป็นลงเนหรืออะไรสักอย่างนะครับ ฮะ
E E เป็น A A เป็นระยะ
A เป็นอายะใช่ไหม หรือทีฆะมาไงไม่รู้นะ เนี่ย ก็เอาไปเถอะนะ บางทีมันโอ้โหมันเกินไปมั้งไง เนี่ยยังยังพีธาตุเนี่ย ถ้าทำไมต้องเป็นพา อริยะทำไมต้องเป็นพา ทำไมไม่เป็นพระยิตวา ทำไมไม่เป็นขยิตวา แล้วเขาก็ไม่ได้บอกไว้เหมือนกันนะครับไม่ได้บอกเหมือนกันนี่ต้องกำหนดหน่อยเนี่ย อ่า นี่ก็ลงหลังธาตุมีอูอูเป็นที่สุดแปลงอูอูเป็นโอและแปลงโอเป็นอวะก็ได้ นะครับเนี่ย เคลื่อนแล้วจุธาตุอูเป็นโอเป็นอวะใช่ไหมเป็นทำให้เป็นสองตัวเสียแล้วก็ลงเอียคมเป็นจวิตวาพุตตวานี่ไม่ลง คมไว้ใช่ไหม คมไว้ก็มีใช่ไหมใช่ไหมจะคมไว้ไม่แปลงก็ได้ใช่ไหมสุตวาคมไว้ไม่แปลง อ่าสวิตวาไม่มีใช้อายะอะไรไหมอ๋อ อี อีเป็นเอ เอเป็นอายะใช่ไหม อ๋องั้นแสดงนี่ต้องเพิ่มนะครับ เป็นอายะหรืออายะอีกคนหนึ่งนะครับเพิ่มไป เป็นอายะหรือเป็นอายะ จริงๆถ้าว่าทางอำนาจ ถ้าว่าทางอำนาจของสนธิเนี่ย ตรงนี้เป็นศาสตร์ใช่ไหม แล้วก็อายะใช่ไหม เมื่อสั้นกับสั้นมาเจอกัน ให้ทีฆะตัวหนึ่งใช่ไหมลบสระไหนก็ได้แล้วก็ทีฆะตัวหนึ่งใช่ไหมมีรูปเสมอกันน่ะ ก็กฎเกณฑ์นั้นน่ะกฎเกณฑ์นั้นแหละนะ ต่อไปนะครับก็บอกว่าลงหลังธาตุสองตัวเมื่อไม่ลบไม่แปลงกับที่สัตว์ที่สุดธาตุให้ลงเหียคมหลังธาตุเหมือนตาปัจจัยไหมครับเหมือนกันเพราะมันเป็นตระกูลถาเหมือนกันยาจิตตวา ยาจธาตุกริตวา อ่ะกริตวานี่ ถ้าเป็นวิธีที่สาม คือลบหรือแปลงจะทำอย่างไร ธาตุที่มีละเป็นที่สุดลบละ อ่าลบละแต่ไม่ซ้อนนะ ลบละ เนี่ยเป็นกัตตวากระทำแล้ว ก็ได้ ขาทิตวาเห็นไหม ขาธาตุลงหลังธาตุสองตัวมีมาและนะที่สุดให้ลบที่สุดธาตุและซ้อนนะได้ ลบมาและนะและซ้อนธาตุได้เช่นคันตวาซ้อนนะได้ นี่ไม่ใช่แปลงตวาเป็นหน้าตานะครับซ้อนมาเฉยๆซ้อนมาเฉยๆเพราะถ้าแปลงเป็นหน้าตาแล้วจุดที่นอนหนูจะไม่มี แล้วคันตวาเนี่ยเขียนผิดกันด้วยนะฮะเขียนผิดด้วย หันตวาเนี่ยครับหันตวา อันนี้ก็พอรู้ๆไว้ครับไม่จำเป็นต้องไปจำละ นะอุปสรรคอยู่หน้าแปลงปัจจัยทั้งสามเป็นยะนี่เริ่มเข้าแบบแล้วแบบที่ท่อง อุปสรรคอยู่หน้าแปลงปัจจัยทั้งสามเป็นยะเฉพาะธาตุตัวเดียวนะ แต่ในหนังสือท่านไม่ได้บอกใช่ไหมว่ากับธาตุกี่ตัว ให้แปลงเป็นยะปหายะป่าบทอาบทหน้าทาธาตุถือเอาแล้ว ทาธาตุในความให้ใช่ไหม หรือถือเอาในความถือเอาปหายะละแล้วป่าบทหน้าหาธาตุในความละนิสายะอาศัยนี่บทหน้าสี่ธาตุ นะครับนี่ ลบอีหรือเปล่า ธาตุมีมะที่สุดอยู่หน้าแปลง ยะกับที่สุดธาตุเป็นมะมะหมายความว่า เมื่อมีอุปสรรคอยู่หน้าเนี่ยต้องแปลงตวาปัจจัยเป็นยะโดยปริยายอยู่แล้วเราก็แปลงยะกับที่สุดธาตุเป็นรูปต่างๆอีกทีหนึ่งนะฮะ ถ้าไม่มีอุปสรรคอยู่หน้า รู้สึกจะไม่มีอำนาจแปลง
แต่ว่าไม่แปลก็ได้นี่อาคันตวาก็มี
อาคันตวา คันตวา นั่นเขาลบ แต่ไม่ได้แปลง อ่าลบ ลบแล้วก็ซ้อน อ่า ครับแต่การจะแปลงเป็นรูปต่างๆได้เนี่ยจะต้องแปลงกับธาตุสองตัว แปลงกับธาตุสองตัวคือแปลงยะไม่ใช่แปลงกับตวานะ นะ แปลงยะกับที่สุดธาตุเป็นมะมะอาคัมมะเห็นไหม นี่ นี่วิธีนี้เป็นอาคัมมะใช่ไหมก็มีใช้ ถ้าไม่ใช้เป็นมะมะก็ ลบที่สุดธาตุแล้วก็ซ้อนนอนหนูขึ้นมาเป็นอาคันตวาก็มีใช้ เห็นไหม อาคมิตวาลงอีอาคมยังมีเลย เนี่ยแล้วแต่จะใช้รูปไหน นิคมิตวามีไหม นิคมะ นิคมิตวามากกว่านิคมะอีกใช่ไหมเนี่ยก็ได้สองรูป อภิรมิตวามีไหม มีถ้าจะให้เป็นอภิรัมมะก็ได้ นี่นะครับ ธาตุมีธาตุที่สุดอยู่หน้าแปลงยักษ์กับที่สุดธาตุเป็นชะชะอุปัชชะเกิดขึ้นแล้ว อุปัชชิตวามีไหม มี เนี่ยมันก็ลงไป นี่นี่เป็นชะชะอุปัชชะเกิดขึ้นแล้วปมัชชะ อ่าปมัชชะประมาทแล้วอัจฉิชะชิงเอาแล้วเห็นไหม ธาตุมีธาตุและพระสุหน้าแปลงยะสุธาตุเป็นธาถาพระพระวิทา แทงแล้วลัทธาได้แล้วอาลภะป่าลบแล้วอาลพิตวามีไหม ละพิตวา อ่า วิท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 ธาธาตุตรงนี้ที่แปลว่าแทงแล้วไม่เคยเห็นมีปฏิวิชิตวา แปลงยะกับทะเนี่ยเป็นชะชะ
แสดงว่าต้องใส่ปัจจัยขยะ
ใช่ตรงนั้นลงปัจจัยขยะตามมา เนี่ยไหม คือกตุวาโจเขาบอกให้ลงปัจจัยประจำหมวดธาตุได้ ธาตุมีหาสุหน้าแปลงยะสุธาตุเป็นไร ยะหะไปที่ไหนก็ยะหะตลอดจะลงปัจจัยไหนก็ช่าง ปักไข่หาปักคองแล้วเห็นไหมอ่าถ้าไม่ถ้าไม่ใช่ปักไข่หาจะเป็นอะไร
ไทย
ปักคะ หิตวาลงเอียคมไม่ลบไม่แปลงให้ลงเอียคมใช่ไหม สันนายหาเป็นสันนหิตวาเนี่ยจะมีใช้ป่ะไม่รู้อาลุหิตวาเคยเจอไหม มีใช่ไหมลงเอียคมอาลุหะก็มีใช้ แปลงตวาเป็นสวาตวานะเป็นสวานะเฉพาะแต่ที่สธาตุอย่างเดียว ตัวนะที่ปัจจัยแปลงกับที่สุดธาตุบางตัวเป็นอย่างอื่นได้อีกโอ้นี่เฉพาะตัวครับพวกนี้นอกแบบ อ่าเช่นอะไรอุทิศะ อุบทหน้าซ้อนทะทิศธาตุแปลงสะ แปลงแปลงสะกับยะคือตวาปัจจัยเนี่ยเป็นสสะอุทิศะที่แปลว่าเจาะจงแล้วนี่เฉพาะตัวนะครับอาหัจจากกระทบแล้วอาบทหน้าหานาธาตุเห็นไหม แปลงตวากับนะเป็นจะจะนะครับเป็นอาหัจจะกระทบแล้วปฏิหัจจะกระทบเฉพาะแล้วอย่างเงี้ย อนุปหัจจะมาจากณบทหน้า อุปาบทหน้า ณปฏิเสธสละให้แปลงณเป็น อนะใช่ไหม เนี่ยแปลงยะกับเป็นจะจะเหมือนกันเปตจะละไปแล้วเคยเจอไหม นี่มาจากอีธาตุปาบทหน้า ในความไปแปลงยะกับตะอาคมเป็นจะจะเออ แปลงอีเป็นเอ
เปตะที่ไม่ที่ไม่แปลงก็มีใช่ไหม
อ่าเปตวา เปโตมีที่แปลว่าเปรตอ่ะมีผู้ละไปแล้ว เป็นตวาปัจจัยให้แปลงให้ลงตาอาคม แล้วก็แปลงยะกับตาเนี่ยเป็นจะจะ นี่ข้อพิเศษของเขาทำไมถึงต้องเป็นตาอาคมด้วยล่ะ ใช่ไหม อยู่ในเรื่องของ พยัญชนะสนธิใช่ไหมอาเทพพยัญชนะใช่ไหมแปลงติเป็นตยะตยะเป็นจะจะเนี่ย เนี่ยตรงเนี้ยเพราะฉะนั้นเขาจึงต้องลงตาอาคมถ้าไม่ลงตาอาคมไม่สามารถจะแปลเป็นจะจะได้ ปฏิสังขาพิจารณาแล้วปฏิสังขาโยนิโสจีวลัง อ่าเนี่ยนะ นี่ก็แปลงตวาเป็นอะไร อ่ามาดูสิเนี่ยแปลงไปได้ยังไง เนี่ยแต่เขามีครับมันเขามี ปฏิสังขาอนุอนาปุจฉาไม่อำลาแล้ว เห็นไหมตวาเป็นอ่าเห็นไหมเนี่ย
ไม่ตอบ
ฮะ
ไม่ตอบไม่ใช่ปฏิ
ก็นาปุจิตวา
เอาจิตว่า
อ่าอาปุจิตวาแต่คนละความหมาย แปลว่าไม่ถามเอื้อเฟื้อ ไงนะ ปัจเจเวกิยะนี่แปลง มาพิจารณาอีกธาตุ อ่าบทหน้าบทหน้าปฏิบทหน้าเป็นปัจจาอีกธาตุเอาอีเป็นเอ อาวะบทหน้าอีเป็นเอในความเห็นแปลงตวาเป็น ยะใช่ไหม ตูนาที่ปัจจัยนี้มีการแปลงหลากหลายเหมือนตาปัจจัย เออเขาบอกเขาขอแสดงไว้เป็นตัวอย่างนั้นก็ก็ไม่ต้องมากก็แค่นี้นะ คือถ้ามากไปมันก็ก็มากอยู่แล้วเราก็ก็รู้อยู่แล้ว บริการแปลว่าแล้วคันแล้วเพราะตุนาธิปัจจัยนี้เป็นอภยศัพท์แจกวิพัฒน์ได้ไหมครับ ไม่ได้ใช้เป็นกริยาในระหว่างบ้างวิเศษณะบ้าง กริยาวิเศษณะบ้างโง่เลยฮะกี่อย่างฮะตาวาปัจจัยใช้ได้อาจกี่อย่าง เจ็ดอย่างถ้าจำไม่ผิดนะครับ เนี่ยเดินยกตัวอย่างครับ อย่างคำธาตุ บวกตัวนาที่คันตุนาคันตวาคันตวานะใช่ไหมกตุนากตวากตวานะหันหันตุนาหันตวานี่ตามแบบครับ อย่างตรงนี้ฮะละพธาตุ ลภธาตุเมื่อลงกับธาตุสองตัวไม่ลบไม่แปลงให้ลงอีอาคมเป็นลพิตวาใช่ไหม หรือหมวดธาตุตัวอื่นนะครับ ท่านบอกว่าถ้าเป็นกัตตุวาจกให้ลงปัจจัยประจำหมวดธาตุด้วยใช่ไหม อ่าเนี่ยอย่างกีนา นาปัจจัยถ้าเข้ากับกีธาตุแปลงนาเป็นนอ นอเนน ใช่ไหมแล้วก็ลงอีอาคมด้วยแล้วก็รัศอาทินาเนี่ยเป็นอาเป็นกีนิตวา เป็นกีนิตวา เหตุกตวาจกปัจจธาตุลงเนเป็นปาเจใช่ไหม บวกตวาปัจจัยเป็นปาเจตวาไม่ต้องลงอีอาคม นะครับ ปัจจธาตุลงนยะเป็นปาจยะลงอีอาคมเป็นปาจิตวานี่ลงอี ปาจาเป นะปาจาเปตวาเพราะมีสระเอ นาปยะเป็นปาจาปยิตวาใช่ไหมลงอีอาคม ยากไหมครับตวาปัจจัยมันยากอยู่ที่ว่าแปลงเป็นอะไรแค่นั้นเองถ้าเราไม่สนใจจุดนั้น ไม่มีอะไรเลยนะครับไม่มีอะไรเลย ก็ให้เอาวิธีที่สะดวกที่สุด มีอะไรจะถามเพิ่มเติมไหมครับ